สวัสดีครับ ผมเด็กชายชินพงษ์ สร้างทองดีครับ ม.2/2 เลขที่ 6 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการเพาะถั่วงอกในขวดพลาสติก ถั่วงอกสามารถนำมาประกอบอาหารที่มีคุณค่าได้หลากหลาย เช่น ผัดผัก ก๋วยเตี๋ยว ถั่วงอกทั่วไปตามท้องตลาด จะมีสิ่งเจือปนเช่นสารเคมี มีผลเสียต่อร่างกายและสุขภาพ ดังนั้นการปลูกถั่วงอกกินเอง ช่วยลดสารเคมีเข้าสู่ร่างกาย ความปลอดภัยต่อสุขภาพอีกด้วย วัตถุประสงค์ของการศึกษาในครั้งนี้ 1 เพื่อศึกษาวิธีการปลูกถั่วงอกในขวด 2 ศึกษาอุปกรณ์ที่จำเป็นในการปลูก 3 ศึกษาประโยชน์ของถั่วงอก สมมุติฐาน ปัจจุบันมีการปลูกถั่วงอกจำนวนมากและไม่คำนึงถึงโทษและสารเคมี จึงมีวิธีการปลูกถั่วงอกในขวดพลาสติก เพื่อให้ได้ถั่วงอกปลอดภัย ประโยชน์ที่ได้รับจากการศึกษา 1 สร้างเสริมความคิดที่หลากหลาย 2 สร้างเสริมการกินผักปลอดสารเคมี 3 เรียนรู้วัฏจักรของพืช 4 เรียนรู้ประโยชน์ของถั่วงอก 5 เรียนรู้การปลูกถั่วงอกในขวดพลาสติก ผ่าขวดน้ำเพื่อใส่เมล็ดถั่วเขียว ต่อไปเอาธูปมาเจาะให้เป็นรู เพื่อระบายน้ำในการรดน้ำ ก็จะได้ลักษณะขวดแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาถั่วเขียวใส่ในขวด ขั้นตอนต่อไปเอาน้ำรดให้ทั่ว ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ต่อไปหาวัสดุอะไรก็ได้สีดำมาปิดไว้ ปิดไว้แบบนี้เป็นเวลา 3 วัน รดน้ำทุกตอนเช้าเป็นเวลา 3 วัน นำไปวางไว้ที่ไม่มีแสงแดด ก็จะได้รูปแบบนี้ ที่ได้รับการปลูกถั่วงอกในขวดพลาสติกสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัด การปลูกก็สามารถทำได้และมีประโยชน์นำไปประกอบอาหาร รวมถึงปลอดภัยจากสารเคมีและนำไปขายได้ด้วย สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ